แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
พวกเรา
ะ แซ่
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน โอ้โห แจกกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้แจกของรางวัลเป็นเครื่องซักผ้าถังเล็กค่ะ ใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะ สแกน QR code เข้ามาส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยค่ะ
เอ้ยพูดเสร็จยังฮะคุณแพม
โอ้ยรีบไปไหนเนี่ย
เร็วเร็วเร็วหน่อยรีบโยนสกู๊ปไปหิวแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหม
โอ้หิว
ใช่
วันนี้บอกเลยว่าใครชอบกินหมูแดงหมูกรอบนะห้ามพลาดเลยค่ะ ต้องไปทำความรู้จักกับร้านนี้เลยค่ะ
โอ้
ไทยแซ่บ อร่อยบอกต่อถูกใจนักชิมจนต้องกลับมากินซ้ำกับร้านเกี๊ยวเก๋ ร้านเกี๊ยวเจ้าดังย่านบางรักที่เปิดมาแล้วกว่า 6 ปี ตั้งอยู่ริมถนนสี่พระยาติดกับวัดแก้วแจ่มฟ้า ทีเด็ดของร้านอยู่ที่สูตรลับจากฮ่องกง หมูแดงเลือกใช้เฉพาะหมูสันคอติดมันนิดๆ หมักกับเครื่องปรุงและเครื่องเทศกว่า 14 อย่าง นานกว่า 12 ชั่วโมง ส่วนหมูกรอบด้านนอกจะกรอบ ส่วนเนื้อด้านในจะนุ่ม เมนูแนะนำเกี๊ยวรวมหมูและกุ้ง เกี๊ยวกุ้งตัวโตเนื้อแน่นที่ใส่กุ้งทั้งตัว หรือจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง เกี๊ยวน้ำหมูแดงน้ำซุปหวานน้ำต้มกระดูก และถ้ายังไม่จุใจ สั่งเลยบะหมี่จัมโบ้เครื่องแน่นๆ และข้าวหมูแดงหมูกรอบสูตรฮ่องกง ที่ย่างแบบสดใหม่ทุกวัน ปิดท้ายด้วยขนมจีบหมูลูกโตๆที่อร่อยได้แบบไม่งอน้ำจิ้ม และจะน่ารับประทานแค่ไหน ไปชมพร้อมกันในรายการกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเก๋เจ้าของร้านเกี๊ยวเก๋ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
ับพี่
สวัสดี
ะ
เก๋
ค่ะ
พี่เก๋ขาช่วยเล่าจุดเด่นของร้านเราให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ จุดเด่นของร้านเกี๊ยวเก๋นะคะ อันดับแรกคือเกี๊ยวนะคะ ปกติเป็นคนที่ชอบทานเกี๊ยว แต่ว่าเวลาไปทานเกี๊ยวแล้วเราจะเจอแต่เนื้อแป้งเยอะ
อืม
เออ
ต้องมาคอยตัดแป้งออก เราก็เลยอยากจะทำที่เกี๊ยวที่มันไส้แน่น
อืม
เราก็เลย
เออ
ชอบกุ้งที่เป็นตัว
อืม
ครับ
เพราะว่าเวลาทานเนี่ยมันจะได้ไม่เหมือนเป็นเศษกุ้งสับเอา
เออเต็มปากเต็มคำ
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าของเรานี่คือต้องหั่นเนื้อด้านในเลยทีเดียวมันมีเยอะมากมันแน่นส่วนแป้งบางถูกไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีหลายตัว
อะ
มีแค่ 2ตัวแต่ตัวโตๆแน่นๆ
อา
แต่ไม่ใช่คือไม่ถึงกับเกี๊ยวยักษ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
โอเค
แต่ว่าคือเอาเน้นเลยว่าให้ไส้เยอะๆกินแล้วอิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โฮต้องมาเขี่ยหาไส้
โอ้
ใช่
อา
อ๋อ
งั้นขอดูอันแรกเลยคือเกี๊ยวที่บอกว่าเด็ดของที่มีเกี๊ยวอะไรบ้างคะ
ครับ
ของเรามี2เกี๊ยว คือเกี๊ยวกุ้งนะคะ
ค่ะ
จะเป็นลูกโตๆกลมๆกับเกี๊ยวห
อา
เออ
มูจะเป็นลูกแบนๆนิดนึง
อ๋อเห็นบอกว่าเกี๊ยวกุ้งเนี่ยแอบเห็นวิธีการห่อคือกุ้งอะกุ้งทั้งตัวจริงๆเวลา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใส่ไป
ครับ
ใช่
แล้วก็มีหมูด้วย
ใช่ค่ะ
โอ
อ๋อ อ๋อไปผสมไปเลยใช่ไหมครับ
เราจะเป็นหมูหุ้มเกี๊ยวหุ้มกุ้ง
อ๋อนี่อะ
หมูหุ้มกุ้ง
อืม
แล้วผมอยากทราบระหว่างเกี๊ยวหมูกับเกี๊ยวกุ้งอ่ะมันแล้วเกี๊ยวหมูก็คือใช้ใส่หมูลงไปด้วยกันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใหญ่มากคุณผู้ชม แต่ฝนขออันนี้
ส่วนผสมเดียวกันเลยแต่เพียงแต่ว่ามีแค่ตัว
อ๋อส่วนผสมเดียวกัน
อ
กุ้งเพิ่มเข้าไป
ก็เพิ่มกุ้งเข้ามา
ืม
ใช่
อ่ะก่อนอื่นเลยนะพี่ฝนทานเกี๊ยวกุ้งหรือเปล่าครับน่ะ
อืม เดี๋ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งใช่ไหมต้องบอกเราแล้วแหละว่ากุ้งเขาสดไหมพี่ฝน
ไม่กล้ากินทั้งคำเพราะว่าใหญ่จริงเอากินทั้งคำนี่ไม่ต้องพูดตลอดเบรกนี้แล้วนะ
เอ้ยทำไมอ่ะ <laughs>
คือมันเคี้ยวนานแน่นอน
เออ
มีรสชาติอยู่ในเกี๊ยวอยู่แล้วจะมีรสแบบหวานๆเค็มๆอยู่แล้วคือเอาจริงๆปกติเกี๊ยวเราจะคิดว่ามันต้องไปจิ้มอะไรก่อนมันถึงจะอร่อย
อืม
แต่อันนี้เขาอร่อยด้วยตัวของเขาเองละ
อ๋อ
อืม
นี่อร่อยแน่นอนนะด้วยกรรมวิธีการทำด้วยน่าสนใจมากแต่เตะตาผมมากเลย หมูแดง
อื
ทำไมมันทำได้ขนาดนี้ครับเป็นยังไงฮะอันนี้
ม
หมูแดงของเราอ่ะเป็นสูตรฮ่องกงพอดีได้สูตรมาจากเชฟสิงคโปร์
ค่ะ อ
อืม
แล้วเราก็เลยเอามาประยุกต์และพัฒนา
ืม
ให้เข้ากับคนไทยหรือว่าให้เข้ากับสมัยใหม่ที่ จะได้กินและถูกปาก
อ๋อเห็นบอกวิธีการทำ
อ๋อกรรมวิธีเขาแบบนี้มันต้องทำยังไงบ้างครับ
หมูแดงเนี่ยก่อนอื่นเราต้องคัดคุณภาพแล้วก็ความสดแล้วก็เป็นเนื้อสันคอที่มีเส้นมันวิ่ง
เออ
อืม
เพื่อให้มีความฉ่ำเวลาว่าง
ครับผม
อ๋อแล้วมีอะไรใส่อะไรไปบ้างพี่
แล้วก็อันนี้นะคะเราใช้วัตถุดิบเนี่ยเป็นของไทยและของจีน
อืม
มีวัตถุดิบอยู่ประมาณมากกว่า14ชนิด
อื
ในการหมัก
ม ค่ะ
แล้วก็เวลาหมักเนี่ยเราใช้เวลา12ชั่วโมงขั้นต่ำ
ข้ามคืน
ข้ามคืนเลย
โอ้โฮถึงจะได้มาเป็นแบบนี้เราก็ต้องเอาไปย่างไหมคะพี่
ใช่ พอเข้าเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาย่างไฟอ่อนๆประมาณ30นาที
อืม อ๋อถึงจะได้เป็นหมูแดงสวยๆแบบนี้รสชาติ
ใช่ พอมันใกล้จะสุกจะมีกลิ่นแบบไหม้นิดๆ
อา
อืม
หอมๆ
เป็นไงคุณป๊อปปี้
ผมต้องบอกว่านี่คือหมูแดงฮ่องกงจริงๆนะความรู้สึกคือมันจะมีความหวานด้วยความฉ่ำของน้ำที่เขาหมักยังไงก็ตามนี่แหละ
อืม
และนุ่มมากเนื้อด้านในมันจะไม่ได้แบบเหลวนะ
อืม อืม
แน่นๆนุ่มๆข้างนอกก็จะมีความหอม
อื
ได้ความเกรียมนิดนึงโอ้โหอร่อยมาก
ม นี่ไงมันต้องหอมกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นหมูย่างนิดหนึ่งอะมันถึงจะดีเนาะ
ใช่ feel นี้เลยโอ้โหผมว่า work มากๆครับ
แน่นอนพอมีหมูแดงก็ต้องคู่กันก็คือหมูกรอบ
ค่ะ
อืม
หมูกรอบของเราเนี่ย เราใช้แบบย่างไม่ใช่ทอดนะคะ
เอ้าแบบย่างอ๋อก็ว่าทำไมตรงเขาเรียกว่าหนังเขาจะไม่มีความแบบปูดๆขึ้นมาจะเป็นเรียบๆอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าเวลาย่างออกมาเนี่ยเนื้อหมูจะหายไปประมาณ
มันพิเศษยังไงครับ
50%
โอ
อื้
เพราะว่าเราต้องย่างมาทั้งหมดถึง3รอบถึงจะเอามาขายได้
ม
อ๋
ครับ3 รอบ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราก็จะมีจำกัดอยู่เท่านี้
อ
โอ้ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางที่ร้านด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ฝนลองหน่อยได้ไหมฮะ
ลองสิคะเขาอุตส่าห์เอามาให้ลองเราก็ต้องลองนี่
เอ๊ะแต่ผมแปลกใจนิดนึงว่าทำไมมันดูไม่มันเลยอะครับ
อันนี้มันคือยิ่งย่างไปเรื่อยๆมันก็จะมันน้อยลง
อ
อ๋อมันก็รีดน้ำมันออืกอย่างที่
ใช่ค่ะ
ม
บอกว่าต้องทำ3รอบ
แต่ว่าหมูกรอบเราก็ต้องคัดให้ร้านเขาแต่งให้เรา ตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออกไป
อ๋อเอาส่วนที่เฉพาะจริงๆ
ใช่เฉพาะจริงๆ
เออนะไหนพี่ฝนลองบอกเราซิว่ารสชาติเป็นยังไงหมูกรอบเนี่ย
ปกติเราจะรู้สึกว่าเวลากินหมูกรอบมันจะรู้สึกมันเยอะๆ
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกมันแบบนั้นนะแล้วตัวหนังอะค่ะมันก็จะมีชั้นของหนังเลยซึ่งตอนฝนกินยังกรอบอยู่
เออ
แล้วก็นุ่ม
นุ่ม
ไม่เหนียว
เออ
อืมดี
ครบเลยกรอบนอกนุ่มในอย่างที่ว่าเลย
แล้วอย่างนี้มันจะกรอบนานไหมพี่เก๋
อันเนี้ยเวลาย่างออกมาพร้อมขายเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพราะ
อา
อ๋อ
ว่า มันจะหนังมันจะไม่ได้กรอบเหมือนเวลาเราทอด
เพราะฉะนั้นคือถ้าซื้อไปปุ๊บอยากให้กินเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเลยบอกว่าทำเป็นวันเลยนะกว่าจะ
อืม
เพราะเราจะขายแบบพอหมดก็คือหมดเลย
ได้อย่างเงี้ย หมดแล้วหมดเลย
อืม
ใช่
เออแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่เป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อืม
ขนมจีบ
ขนมจีบค่ะ
บอกเราหน่อยครับอันนี้เป็นยังไง
ขนมจีบ
ขนมจีบของเราเป็นขนมจีบหมูเราทำสดใหม่ทุกวันคือใช้เนื้อหมูสับที่เรา ผสมเครื่องปรุงของเราต่างหาก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้หมูที่เป็นหมูเพราะว่าเนื่องจากเราจะเก็บเข้าตู้เย็นหรือเก็บอะไรก็จะคงความสดไว้ได้นานของเราเก็บได้
โอ้
อ๋อ
เป็นอาทิตย์ค่ะ 1 อาทิตย์ได้
อ๋อถ้าอยู่ในตู้เย็น
ใช่ค่ะ
เวลาจะทานก็เอาออกมานึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ไมโครเวฟได้ไหมคะ
เวลาที่เราขายนึ่งขายที่ร้านเนี่ยก็จะทยอยนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่า ค่อยๆทยอยขายหรือแล้วแต่คนสั่งทำเพราะเราจะไม่นึ่งไว้ทีอัดไว้เยอะๆ
ไม่นึ่งทิ้งไว้
ใช่
ลูกค้าสั่งถึงค่อยนึ่งจะได้สดใหม่เป็นไงคุณป๊อปปี้รสชาติ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีความเป็นขนมจีบโบราณ
อืม
ต้องบอก feel นี้นะครับมีความหวานด้านใน
อืม
และที่ชอบจริงๆคือเนื้อหมูเขาเน้นๆมาก
อา
แป้งบาง สะใจผมกินอย่างนี้แล้วสะใจเลยลูกนึงนี่ถือว่า
เออ
work อะต้องกินโอ้โหผมว่าหมดแบบนี้หมดเลยแพ็คหนึ่งใช่
ก็ลูกใหญ่ด้วยเนาะ แล้วทีนี้เวลาไปที่ร้านน่ะค่ะอยากให้แนะนำเมนูหน่อยว่าสั่งอะไรได้บ้าง
อืม
คือเมนูของที่ร้านเนี่ยจะมีข้าวหมูแดง
ค่ะ
ครับ
กับข้าวรวม
แล้วบะหมี่
เออ
แล้วจริงๆจะมีข้าวหมูกรอบด้วยแต่ไม่ได้ทำ
ไหมคะ อืม
ข้าวหมูแดงหมูกรอบใช่ไหมฮะ
อยู่ในนี้ใช่แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยมีแดงมีกรอบมีรวมจะมี3อย่าง
อืม ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นว่าเป็นบะหมี่หรือเปล่าฮะที่เป็นแบบ
อันนี้คือบะหมี่เพลนๆคือบะหมี่หมูแดงธรรมดาปกติ
พิเศษเหมือนกัน ครับ
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวรวมค่ะจะได้กินทั้งเกี๊ยวหมูและเกี๊ยวกุ้ง
อืม
อ่าแต่บะหมี่ของเรามีความพิเศษยังไงล่ะครับ
บะหมี่ของเราเป็นเส้นบางเส้นเล็กนะคะเป็นสั่งพิเศษ
อืม
พิเศษไข่
พิเศษไข่
ใช่
เออ
นุ่ม
เพราะฉะนั้นเส้นจะเด้งและเล็ก
อืม
ต้องลองชิมดู
นี
อย่างงี้เริ่มต้นชามเท่าไรคะ
่
ถ้าเบสิกตรงเนี้ยอันนี้บะหมี่เริ่มต้น50 บาท
เริ่มต้น
50 บาท
ส่วนเล็กใช่
โอ้เน้นๆนะหมูแดงก็เยอะนะเส้นเขาพอดีเลยผมว่า
เออ อยากไปกินแล้วร้านอยู่ตรงไหนคะพี่เก๋คะ
ครับ
ร้านอยู่ถนนสี่พระยานะคะติดวัดแก้วแจ่มฟ้า
หรือว่าโทรเข้าไปได้
เปิด
โทรเข้ามาได้ค่ะที่086นะคะ342 3565
เปิดทุกวันไหมคะพี่
เปิดจันทร์ถึงเสาร์
อา
ตั้งแต่8 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 3หรือจนกว่าของจะหมดนะคะ
โอเคไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เก๋ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุ๊ชจะมาทำข้าวหน้าไก่สไตล์ญี่ปุ่นเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
แซ่บ พ ซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่น้ำท่วมค่ะคุณผู้ชมอย่างที่ตลาดก้งโค้งที่อยุธยาแต่ว่าตอนนี้เชื่อไหมว่าน้ำท่วมเนี่ยเขาก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ยังไปเที่ยวได้นะคะไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะที่ตลาดโก้งโค้งค่ะอยู่จังหวัดอยุธยาใกล้ๆนี่เองตอนนี้น้ำท่วมแต่รู้ไหมว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาปรับตัวค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเขาเอาสะพานไม้แบบนี้มาทำให้ลูกค้าสามารถยังเดินเที่ยวแล้วก็ไปซื้อของในตลาดนี้ได้ยิ่งไปกว่านั้นบางร้านจ้ะเขาก็พายเรือขายกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนไปที่ตลาดโก้งโค้งอยุธยาได้เลยน้ำท่วมแต่ยังเที่ยวได้นะจ๊ะนี่ไปอุดหนุนชาวบ้านกันเพราะว่าตอนนี้คนที่อยุธยาและหลายจังหวัดมากๆโดนน้ำท่วมต้องการกำลังใจค่ะชาวบ้านเขากำลังแบบปรับตัวอยู่และอันนี้เป็นอีกหนึ่งการปรับตัวที่ดีมากแล้วในนั้นน่ะมันจะมีของเยอะมากเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นของกินของข้าวของหวานนะที่สำคัญเนี่ยอยากไปพายเรือไหมไปพายเรือเล่นได้ถ่ายรูปสวยๆได้กลับมาอีกไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะที่ตลาดโก้งโค้งอำเภอบางปะอินจังหวัดอยุธยาค่ะ
เออ อื้อฮือเห็นไหมมันก็จะได้อีก feeling อีกบรรยากาศหนึ่งเลยอะน่าไปเลยนะจริงๆต้องไปเที่ยวค่ะส่วนวันนี้นะคะช่วยกันแซ่บของเราจากร้านละเอียดละออจะบอกว่าใครเป็นสายสุขภาพนะอย่างดิฉันสาย healthy มากแต่จะบอกว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้หายากจริงๆแล้วมันคืออะไรมาดูกันเลยค่ะอันเนี้ยมันมีทั้งแบบงาขาวงาดำแต่มาในรูปแบบแบบเรา spread บนขนมปังอะพี่ฝน
ทาเฉยๆก็กินได้เลย
ใช่คือทาเฉยๆคือปก้ติอะเราจะรู้จักแบบเป็นถั่วลิสงใช่เปล่าแล้วแบบว่าเป็นเนยถั่วอะไรประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นงาดำงาขาวแล้วสามารถเอามาทาบนแครกเกอร์ขนมปังได้เลย
โอ ใช่ ค่ะ ประโยชน์เยอะอยู่แล้ว
ประโยชน์เยอะอยู่แล้วแล้วจะบอกว่าที่สำคัญเลยของเขาไม่ใส่น้ำตาลเลยพี่น้ำฝน
โอ้ดีตรงเนี้ย
คือแบบเป็นหวานธรรมชาติของเขาเองและไม่ใส่น้ำมัน
อ๋อ โอ
คือ้ปกติอะมันจะต้องผสมน้ำมันนิดนึงล่ะเพื่อให้มันแบบว่า
ค่ะ
spread ได้ง่ายๆทาได้ง่ายๆแต่อันเนี้ยไม่มี
อา อ๋อเหรอ
ถือว่าดีมากๆแล้วหาทานยากจริงๆนะคะใครสนใจตอนนี้มีทั้งครีมถั่วลายเสือมีครีมงาดำครีมงาขาวก็มีค่ะหรือว่าเป็นงาขาวคั่วป่นก็มีถ้าพวกแบบป่นๆน่ะแนะนำว่าเอาไปผสมพวกเครื่องดื่มได้
อืม อืม อ๋อโรยสลัดได้ไหมจ๊ะ
โรยสลัดยังได้เลยหรือว่าจะกินเล่นก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าเอาไปทำเป็นขนมอ่ะบัวลอยที่ว่าใส่งาดำข้างในยังได้เลยใส่งาขาวก็ได้คุณผู้ชมค่ะ
เออ ค่ะ อืม อืม อืม
ใครสนใจนะบอกเลยว่าราคาดีมากๆจริงๆราคาซองละ100 บาทเท่านั้นนะโอ้โหได้เยอะมากๆ150
อืม
กรัมเลยนะซอง100 บาทนะถูกมากจริงๆโปรโมชั่นสั่งเซ็ต4ซองราคา350 บาทแถมส่งฟรีด้วยนะคะและวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแต่ไปชมบุชค่ะวันนี้บุชจะมาทำเมนู ข้าวหน้าไก่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ข้าวหน้าไก่
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมากับช่วงแซ่บ from home ครับวันนี้นะฮะผมจะมาทำเมนูข้าวหน้าไก่สไตล์ญี่ปุ่น ถ้าใครคิดถึงญี่ปุ่นนะครับไปทำเมนูนี้กันดีกว่าครับผม
เริ่มจากการใส่น้ำมันลงไปในกระทะ และกระเทียมลงไป แล้วก็ผัดให้เขามีกลิ่นหอม ชิ้นไก่ที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนสะโพก ใครจะใช้สันในหรืออกไก่ก็ได้เช่นกันครับผม ผัดให้เขามีสีสันสักเล็กน้อย วันนี้ผมจะใช้ต้นหอมญี่ปุ่นครับ คนญี่ปุ่นเขาใช้ต้นหอมญี่ปุ่น ช่วยรักษาอาการหวัด คัดจมูก และเขามีรสหวานที่เป็นธรรมชาติ ผัดเขาสัก1 นาทีครับ
ถ้าใครหาต้นหอมญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ เปลี่ยนมาใช้หัวหอมก็ได้เช่นกันครับผม
พอไก่เริ่มสุกผักเริ่มนิ่มแล้วก็เติมด้วยน้ำซุปครับผมใช้เป็นน้ำซุปไก่นะครับ และเราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ต้มต่อให้ไก่สุกดีและผักนิ่มเป็นเวลา 3-5 นาที และเราก็จะตอกไข่ 3 ฟองนะครับผม ลองกะปริมาณตามชิ้นไก่ที่เราใช้ดูนะครับ ตีให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน และก็นำน้องไข่ที่เราตีไว้ ลงไปใส่ในกระทะได้เลยครับผม ค่อยๆเทให้เป็นชั้นเดียวนะครับผม แล้วก็หาฝาหม้อมาปิด เป็นเวลา 1 นาทีให้ไข่เขาเซ็ตครับ ครบ 1 นาทีแล้วเขาก็จะหน้าตาแบบนี้ครับผม จะให้สุกกว่านี้ก็ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ตักเนื้อไข่และไก่ที่เป็นแพเนี่ยลงมาวางบนข้าวได้เลยครับ โอ้โห โอยาโกะด้ง เมนูข้าวหน้าไข่ไก่สไตล์ญี่ปุ่น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้มีประโยชน์มากเลยครับ อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามินและแร่ธาตุและที่สำคัญทำง่ายมากเลยครับ ถ้าใครมีน้องๆหนูๆนะ ผมบอกเลยว่าต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่ารสชาติเขาละมุนเนื้อไข่นะครับ นุ่มมากๆเลย ทานง่ายแล้วก็มีประโยชน์สุดๆไปเลยครับ
ลองไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชม จานนี้มีประโยชน์มากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
น่าทานมากนะครับผมมาวันนี้ได้รายชื่อแล้วครับ
ผู้โชคดีคือคุณฟ้าพิไลค่ะ
นี่นะครับวิธีการร่วมสนุกง่ายมากเพียงแค่สแกน QR Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ส่งในเดือนนี้นะฮะรีบส่งเข้ามาเลยมีสิทธิ์ลุ้นทั้งเดือนไปเลยครับ
ค่ะ
และที่สำคัญฮะก็ตอน 4:30 นในวันนี้ครับกับรายการ ลายกินรี Special เมื่อวานเนี่ยมีให้ดูแล้ววันนี้มีอะไรมาให้ดูอีกต้องติดตามชมนะครับ 4:30 ครับ
ใช่ละค่ะและคืนนี้นะคะกับสาบซ่อนรักเป็นตอนจบแล้วด้วย สวัสดีค่ะคุณฟ้าพิไลโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ
นครปฐมวันนี้แจกรางวัลเลยค่ะพี่วันนี้รับไปเลยเครื่องซักผ้าขนาดเล็กจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
พี่คะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า